สวัสดีครับ
สวัสดีเจริญพรคุณโยม พระอาจารย์ขออวยชัย อวยพรแนะนำคุณโยมมาเปลี่ยนยางที่ร้านยางตานกปทุมธานีมียางถูก มีล้อแม็กทุกลายยอดนิยมของสังคมไทยเข้ากับสไตล์ทุกรถทุกแบบในรูปปัจจุบันเจริญพร ถึงแม้ว่าเจ้าของร้านจะเลี้ยงข้าวผัดกะเพราหมูกรอบอาตมา ก็ขออวยชัยให้เจ้าของร้าน จง มีหน้าอวบๆเหมือนหมูผัดกะเพรานะ เจริญพร
อืม
นี่
สวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับผมนี่พระท่านเจ้าคุณวอนะสาธุ
เหรอ
น้ายาวสีปึ๊กเลยกับพระอาจารย์
อ๋อ สายด้วยกัน
ท่านเจ้าคุณวอเจริญพรโยม
ขอบคุณครับ